เราต้องเชื่อในพระพุทธองค์พญานาคนี่อยู่กับวัดวาอารามมาหลายชั่วกับชั่วการตั้งแต่สมัยพุทธกาลท่านปกปักรักษาวัดวาอารามท่านแสดงปาฏิหาริย์ในช่วงวันออกพรรษาเนาะหนองคายแล้วก็บึงกาฬใช่ไหมพี่จะโด่งดังเนาะ กำลังทำเห็นในคลิปเนี่ยเป็นประลำรอบๆนี่ตึกนะ ตอนนี้แหล่งที่พักก็คงจองเต็มเป็นปีนะจองเต็มเป็นปีสาธุสาธุค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ ได้ทำบุญด้วยกันเนาะทำบุญด้วยกันนะคะนี่เป็นครอบครัวของ ร้อยตำรวจโทสมเกียรติเจริญวัยเนาะท่านร้อยตำรวจโทสมเกียรติเจริญวัยจากหนองคายของครอบครัว100 บาทค่ะสาธุค่ะท่านเชิญให้ไปดูปาฏิหาริย์เนาะคุณพี่บอกว่าเชิญไปดูปาฏิหาริย์ ค่ะได้ค่ะคุณพ่อประดิษฐ์อะไรนะคะ ค่ะคุณพ่อประดิษฐ์สุขเม100 บาทจากน้อง200 บาทค่ะสาธุค่ะ ศรีเชียงใหม่เนาะ อ๋อก็คุณแม่เดี๋ยวจะไปนะคะก็อีกแค่ว่าอยู่กรุงเทพ ค่ะ นะคะจิตอาจารย์มากเลยอภิญญา ทางด้านโน้นนะคะกรุงเทพเทพรังสีเนาะอำเภอศรีเชียงใหม่นะคะคุณแม่ก็มาทำบุญ200 บาทนะคะสาธุค่ะ ขึ้นไปเที่ยวชมหรือยังคะเที่ยวแล้วเนาะได้ยินเสียงก็เลยตามเสียงมา เอาค่ะตามเสียงมาว่าอยู่ตรงไหนนะเสียงดังไปรอบๆไหมคะแม่รอบๆนะได้ยิน ค่ะคิดว่าอยู่โน่นออกไปตามตู้เนาะ เดินตามหาเสียงนะคะสาธุค่ะ ค่ะแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสาธุค่ะให้มีความสุขนะคะให้สุขภาพแข็ง